สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาถึงชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนามาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์กันแบบจักรราศีโดยใช้แผ่นธรรมศิลป์ในการกำหนดตำแหน่งการพยากรณ์ต่างๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เอ่อ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร ขออนุญาตชาวราศีพฤษภทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ ระหว่างที่มาดามจับโดมิโนไปมาดามขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ มาดามกำลังจะเปิดสอนศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน โดยจะเปิดสอนในเดือนกรกฎาคมนี้สอนทางออนไลน์นะคะ ใครสนใจที่จะเรียนศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน ทัก inbox ไปหามาดามได้ที่ Facebook ของมาดาม มาดามณัชคนอ่านดวง สอบถามค่าครูและค่าอุปกรณ์ได้นะคะ ใครที่สนใจอยากจะได้อุปกรณ์การดูโดมิโนที่เป็นไม้แบบนี้ต้องสั่งทำล่วงหน้านะคะ ต้องมีการสั่งทำมาดามก็จะสั่งทำ เพราะว่าด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นสัญลักษณ์ของมาดามณัชเองเลย ก็เท่ากับว่าเป็นโลโก้ เอ่อ เป็นโลโก้ของมาดาม เป็นลิขสิทธิ์ของมาดามนะคะ ใครสนใจเรียนทักไปได้เลย มาดาม ถ้าฟังการพยากรณ์แล้ว เอ๊ะ พยากรณ์ยังไง ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนมาดามใส่ลงไปทั้งหมดสี่ศาสตร์ในนี้นะคะ ด้วย ทั้งศาสตร์ไพ่ ดา เอ่อ ทั้งดาว ทั้งไพ่ ทั้งทักษะและก็ เอ่อ เลขศาสตร์ สามารถดูได้ทุกอย่าง เบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่ทะเบียนรถดูได้หมดนะคะ ดูดวงจร ดูวันเดือนปีเกิดดูได้หมดทุกอย่างเลย อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร ตำแหน่งตัวตนนะคะ ตนุได้ เก้าสอง เก้าสอง ในที่นี้เขาบอกว่า ช่วงเดือนพฤษ เอ่อ เดือนมิถุนายนเนี้ย ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภค่อนข้างที่จะมีเป็นมีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยตามคุ้มครอง เป็นช่วงของการที่ทำอะไรดูจะไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่นัก ไม่ว่าจะเป็นกะหรืออาจจะเป็นช่วงของการที่เราอาจจะดูเหนื่อยๆเซ็งๆเบื่อๆล้าๆนะคะ แต่เป็นช่วงของการมีเสน่ห์นะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นช่วงของการมีเสน่ห์ ดึงดูดให้มีคนเข้ามา อาจจะเป็นช่วงของการที่คิดช้าทำช้าอาจจะทำอะไรดูเหนื่อยๆไปสักนิดนึงในช่วงของมิถุนายนนี้ขาดความกระตือรือร้นดังนั้นเรามาดูเรื่องการเงินดีกว่าการเงินกระดุมพระ กระดุมพระได้สามเจ็ด สามเจ็ดการเงินถามว่าดีไหมมีเงินเข้ามาหลายทิศหลายทางการเงินจัดว่าดีอยู่นะเพราะมีเงินเข้ามาหลายทิศหลายทางและได้เงินเป็นกอบเป็นกำเพียงแต่ว่ารายจ่ายก็เยอะรายจ่ายก็มีหลายทิศหลายทางด้วยเช่นกันนะคะการเงินเข้ามาดีก็รายจ่ายก็ดีพอสมควรเลยแหละอาจที่จะมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยหมดไปกับปัญหาต่างๆที่คุณต้องรับผิดชอบนะคะคุณต้องรับผิดชอบหลายทางอยู่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบสูง ในที่นี้เขาบอกว่า เป็นช่วงของการที่มีโอกาสที่จะ อย่างได้งานมันอาจจะมีเกณฑ์ของการได้แล้วได้อีก แต่ถ้าได้แล้วได้อีกเนี่ยเราต้องหยุดแล้วนะ เพราะมันจะมีเกณฑ์ของการเสียแล้วเสียอีกเกิดขึ้นนะคะดังนั้นน่ะรายได้ต้องรู้จัก จัดสรร แบ่งปันในการเก็บ คุณอาจจะมีหนี้สินระยะยาวที่กำลังรับผิดชอบอยู่สำหรับบางคนอาจจะเป็นการผ่อนบ้านอาจจะเป็นการผ่อนรถเกิดขึ้น ดังนั้นรายได้ที่ได้มามันจึงทำให้หมดไปกับเรื่องหนี้สินระยะยาวได้หมดไปกับเรื่องการใช้ เอ่อใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้นะคะเพราะฉะนั้นเองสำหรับชาวราศีพฤษภเองอาจจะหมดไปกับการดูแลคนในครอบครัวดูแลคนที่เรารักได้ด้วยมีความเป็นแม่สูงมันจึงต้อง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามคุณจะมีความเป็นแม่สูงสำหรับในครอบครัวดังนั้นคุณก็เลยจะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ แต่ถามว่าเงินขาดมือไหมเงินไม่ขาดมือนะมีเงินผ่านมือตลอดนะ ไม่ถึงขั้นเป็นหนี้เป็นสินแต่เพียงแต่ว่ารู้สึกว่าเหนื่อยแล้วมันได้เงินไม่ไม่เหลือเก็บอ่ะมันก็เลยจะรู้สึกทำให้ท้อๆด้วยตำแหน่งตัวน่ะเป็นมีเรื่องของการท้อๆเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะตำแหน่งต่อมาพระเอ่อพันธุ ความสัมพันธ์ในครอบครัวเอ้ยขออภัยค่ะตำแหน่งต่อมาสหัชชะ พี่น้องเพื่อนฝูงได้สามแปดเขาบอกว่าพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ย ตัวเราเนี่ยนะกับเพื่อนฝูงหรือพี่น้องเป็นคนที่ใจนักเลงรักพวกพ้องเราเป็นคนที่รักพวกพ้องรักพี่น้องรักเพื่อนฝูง กล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจ มีเรื่อง เขาเรียกว่ามีเรื่องที่ไหนมาตามเนี่ยไปช่วยทุกทุกครั้งหรือว่ากินไหนกินนั่น เฮไหนเฮนั่นมีเรื่องก็พร้อมบวก นะในที่นี้นะคะพร้อมบวกพร้อมช่วยเพราะฉะนั้น ชาวราศีพฤษภเองเป็นคนรักพวกพ้องรักเพื่อนรักเพื่อนฝูงแต่ถ้าถามว่าเพื่อนฝูงพี่น้องรักเราไหม ถ้าเป็นคนที่เขารักเราอยู่แล้ว ก็ยังคงรักเหมือนเดิม เวลาเรามีปัญหาเขาไม่ทอดทิ้ง แต่ถ้าเป็นพี่น้องที่ไม่ได้สนิทด้วย ไม่ใช่เป็นพี่น้องที่ เออเป็นมันมันจะมีนะพี่น้องที่แบบว่าดูห่างๆกับพี่น้องที่ดูสนิท บางทีก็เป็นลูกพี่ลูกน้องที่ดูห่างๆลูกพี่ลูกน้องที่สนิทมากมันมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคำว่า เพื่อนฝูงหรือพี่น้องต้องเป็นเพื่อนฝูงหรือพี่น้องที่สนิท ถ้าห่างๆกันแล้วแค่บอกว่าเป็นเพื่อนฝูงพี่น้องกันไม่ได้ เขาจะไม่ช่วยนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยมีปัญหามีเรื่องราวอะไรเดือดร้อนพร้อมช่วยเหลือนะคะ ตำแหน่งต่อมาพันธุความสัมพันธ์ในครอบครัวได้เจ็ดหก เจ็ดหกความสัมพันธ์ในครอบครัวค่อนข้างที่จะรู้สึกอึดอัดนะคะ รู้สึกอึดอัด รู้สึกว่าบางทีเนี่ยมันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับความสัมพันธ์ในครอบครัว มันเหมือนกับว่าเรารักครอบครัวเราห่วงใยครอบครัว แต่บางครั้งก็ครอบครัวก็ทำให้เราเนี่ยหมดเงินหมดทองหรือว่า ขอความช่วยเหลือกับเราอยู่ตลอดเวลาจนเรามีความรู้สึกว่า อยากจะห่างๆจากครอบครัวจังเลย แต่ถามว่าห่างได้ไหมห่างไม่ได้ ก็ยังไงก็ยังเป็นห่วง ยังไงก็ยังรักอยู่ แต่ก็มีเรื่องที่เรียกเรียกว่าน้อยอกน้อยใจคนในครอบครัว อาจจะเป็นคู่ครองเราอาจจะเป็นพ่อแม่เรา หรืออาจจะเป็นลูกหลานของเราก็ได้ ในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการน้อยอกน้อยใจเกิดขึ้นอยู่เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นพ่อแม่เราน้อยอกน้อยใจเรา หรือว่าลูกเต้าน้อยอกน้อยใจเราคู่ครองน้อยใจเราก็ได้นะ ในที่นี้มันอาจที่จะสลับตำแหน่งกันได้ ตำแหน่งต่อมาปุตตะนะคะ ใครที่อยากมีลูกต้องบอกก่อนเลยนะ ได้ศูนย์สี่ในที่นี้ใครที่อยากมีลูกหรือใครที่ท้องอยู่ ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะมีลูกไหม ถ้าท้องอยู่อ่ะ ถ้าท้องอยู่มันมีลูกอยู่แล้วเนาะ มาดามถามออกมาได้ ถ้าถ้าท้องอยู่ถามว่าลูกในครรภ์เป็นหญิงหรือชาย ในที่นี้มองว่าจะได้ลูกชายนะคะ แต่ถ้า ยังไม่ท้องอยากมีลูก ถามว่ามีเกณฑ์จะได้มีลูกกับเขาไหม มีโอกาสมีลูก แล้วมีลูกอาจจะมีแค่เพียงคนเดียว อาจจะได้ลูกชายนะคะ แต่ถ้าสมมติ แต่ถ้าสำหรับใครที่มีลูกยากไปขอไปขอพร ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปขอว่าไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะ ส่วนเรื่องสำหรับใครที่คิดจะทำธุรกิจ โครงการใหม่ๆ โครงการใหม่ๆที่ถ้าคิดจะลงมือทำในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ ถ้าอยากจะลงมือทำลงมือทำได้เลยนะ อาจจะต้องเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่นะ อย่าลอย่าลงมือตูมเดียวใหญ่ๆเลย ต้องบอกก่อนเลยว่าโดมิโนเตือนให้เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่จะดีกว่า แล้วมีโอกาสที่จะเติบโตขยับขยายและมั่นคงในในอนาคตข้างหน้าได้นะคะ ส่วนสำหรับใครที่อยากรู้ว่าจะมีกิ๊กมีกั๊กกับเขาบ้างไหม มีแฟนกับเขาไหมสำหรับคนโสดในที่นี้เขาบอกว่า จะได้แฟนที่มันจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนต้องบอกแบบนี้ จะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคน จะมีทั้งเด็กและก็จะมีทั้งผู้ใหญ่ สุดแล้วแต่คุณจะเลือก ถ้าคุณเลือกเด็กคุณต้องคอยดูแลและ support ชีวิตเด็ก คุณก็จะรู้สึกอึดอัด คุณก็จะรู้สึกมีเรื่อง ทำให้คุณน้อยเนื้อต่ำใจอยู่ตลอดเวลา เพราะเด็กอะคำว่าเด็กกว่าเราอะมันจะให้เราเอาใจอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณได้ผู้ชาย เอ้ย คุณได้ผู้ชาย คุณได้แฟน คุณได้คู่ครองที่เป็นผู้ใหญ่กว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม คุณก็จะเจอคนที่ค่อนข้างที่จะเผด็จการสักนิดนึง ชอบออกคำสั่ง ชอบวางอำนาจ แต่เขาเป็นคนเก่ง เขาสามารถ support ดูแลชีวิตคุณได้ และแต่ไม่ชอบให้เราไปออกคำสั่ง ไม่ชอบให้เราไปวางอำนาจในตัวเขา ถ้าเราไปออกคำสั่งไปบงการชีวิตเขาอาจจะเป็นการที่คบกันได้ระยะสั้นๆ จะไม่สามารถคบกันได้ยาว เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบบงการชีวิตคนอื่นมากกว่าให้คนอื่นมาบงการชีวิตเขา <coughs> ตำแหน่งต่อมาอลิ อลิได้แปดแปด ในที่นี้อลินี่หมายถึงความขัดแย้งหรือว่า เอ่อ อุปสรรคติดขัดต่างๆนะคะ อุปสรรคติดขัดต่างๆ ถ้ามาจากแปดแปดเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจกล้าได้กล้าเสียพูดจาเอะอะโวยวายผงผางระเบิดอารมณ์ง่ายไปสักนิดนึงมันจึงทำให้เราอุปสรรคติดขัดของคุณเกี่ยวกับเรื่องงานมันอยู่ที่ตรงนี้นะคะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็จะโมโหแล้วโมโหง่ายโกรธง่ายหายยากหายช้า เอ่อ ถ้าสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวลูกน้องบริวารเป็นยังไง ลูกน้องบริวารเนี่ยชอบทะเลาะกันตีกันต้องระมัดระวัง แต่ถามว่า เหมือนลูกน้องบริวารแบ่งพวกอะ่ะ ต้องบอกงี้เลยพวกใครพวกมัน เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่คุมอยู่อยู่ดูแลให้ดีไม่งั้นลูกน้องอาจที่จะมีเกณฑ์ของการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆนะคะ ตำแหน่งต่อมา ปัตตานิ ปัตตานิเรื่องความรักหรือว่าคู่ครองของเรานะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้ว ได้ เอ่อห้าหก เอ้ <coughs> ย อ่าใช่ได้ห้าหกนะคะห้าหกเขาบอกว่า เอ่อ ในที่นี้ถ้าความรักของผู้ที่เกิดราศีพฤษภคู่ครองจัดว่าดีนะเป็นคู่ที่เขาเรียกว่า เป็นคนเก่งได้คู่ครองที่เก่งได้คู่ครองที่มีสติปัญญาที่ดี สามารถที่จะช่วยเหลือคุณทางด้านการที่พัฒนาเอา เอ่ออย่างสมมติว่าเรามีปัญหาเรื่องงานกลับมาเรามาปรึกษากันเราคุยกันเขาจะมีไอเดียดีๆที่จะพูดและให้คุณเอาไปคิดต่อยอดเอาเองว่าเออน่าจะทำแบบนี้ดูสิน่าจะทำแบบนั้นดูสิเขาอาจจะไม่เก่งในสายงานของคุณแต่เขาอาจที่จะให้คำปรึกษาหรือให้ไอเดียให้คุณไปคิดต่อยอดได้เพราะฉะนั้นถ้าถามถึงเรื่องความรักจัดว่าคู่ครองคุณดีแล้วก็ บวกกับว่าหนึ่งได้คู่ครองดีสองตัวคุณเองก็ไม่นอกลู่นอกทางด้วยดังนั้นในที่นี้ถ้าถามถึงเรื่องความรักสำหรับชาวราศีพฤษภจัดว่าซื่อสัตย์ด้วยกันทั้งสองฝ่าย ไม่ไม่ไม่มีการแอบไปกิ๊กไปกักกับผู้อื่นแน่นอนนะคะแต่ถ้าถามถึง เจ้านายเจ้านายเป็นคนที่พูด เจ้านายเป็นคนรักลูกน้องต้องบอกก่อนเจ้านายเป็นคนรักลูกน้องเป็นคนมีเมตตาแต่เป็นคนพูดจาขวานผ่าซากพูดตรงใครทำดีเขาก็พูดตรงๆเลยว่าดีใครทำไม่ดีเขาก็ด่าตรงๆด่าแรงๆเลยเพราะฉะนั้นเจ้านายไม่มีอะไรด่าแล้วจบกันเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาเท่านั้นเองนะคะตำแหน่งต่อมามรณะการพลัดพรากสูญเสียจากลาอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วย ในที่นี้ได้ สี่แปด สี่แปดเขาบอกว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับระบบสมอง เอ่อ พากิฟสันผู้ชายระวังพากิฟสันแต่จริงๆผู้หญิงมาดามก็เห็นนะผู้หญิงก็เป็นพากิฟสันได้มือสั่นๆน่ะแล้วก็อัลไซเมอร์นะคะระวังเกี่ยวกับพากิฟสันระวังเกี่ยวกับอัลไซเมอร์ระวังเกี่ยวกับเอ่อ ความดันนะคะความดันต่ำเรียกไปเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอระวังเกี่ยวกับช่องปากปากเหม็นมีกลิ่นปากหรือว่าอาจจะมีลมมีกรดมีแก๊สในกระเพาะเกิดขึ้น ระวังเกี่ยวกับโรคกระดูกปวดหลังปวดข้อปวดเข่านะคะ แต่ถามถึงอุบัติเหตุในที่นี้อุบัติเหตุไม่มีสี่แปดไม่มีอุบัติเหตุนะ การพลัดพรากจากลายังไม่มีเกิดขึ้น ตำแหน่งต่อมา สุภะ สุภะคือ เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีความรุ่งเรือง การเจริญรุ่งเรืองการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการได้ขึ้นเงินเดือนได้สอง สองสี่ สองสี่ในที่นี้เขาบอกว่ามีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนแบบก้าวกระโดดเลยอยู่ลับๆเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้รู้จักทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้จะจะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นหรืออาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วง ไตรมาสนี้เลยนะคะ ตำแหน่งต่อมาการงาน การงานกัมมะได้เก้าศูนย์ เก้าศูนย์เขาบอกว่าการงานถ้าถามว่ามั่นคงไหมเป็นงานที่เราทำมานานแล้วหรือเป็นงานที่ ต้องระวังกับเกี่ยวกับการที่เรียกว่าเราอาจจะกระตือรือร้นน้อยเกินไป ในช่วงนี้อาจที่จะทำอะไรมีผลงานน้อยเกินไปกระตือรือร้นน้อยเกินไปเจ้านายอาจจะไม่ค่อยพึงใจเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นเรื่องการงานถ้าจะให้มั่นคงต้องกระตือรือร้นให้มากกว่านี้มันอาจจะเป็นช่วงของการที่ว่าอยากจะพักมันรู้สึกเหนื่อยมันรู้สึกเบื่อมันรู้สึกล้าแต่ว่ารู้สึกแบบนั้นไม่ได้ถ้าเรายังทำงานอยู่ถ้าเกิดว่าเราทำงานส่วนตัวก็ไปอย่างแต่อันเนี้ยมันเป็นงานประจำเพราะฉะนั้นอาจจะเจ้านายกำลังเพ่งเล็งเราอยู่ได้ด้วย ลาภะ มาดูที่ลาภะกันนะคะตำแหน่งลาภะเนี่ย <coughs> ได้ห้าสี่ ห้าสี่เขาบอกว่า มีเกณฑ์มีลาภลอยไหมมีเกณฑ์มีลาภลอยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือกราบไหว้บูชา แล้วก็ เอ่อ มาจากความฝันมาจากเซนส์ มาจากความรู้สึกนะคะหรืออาจจะเป็นการบอกต่อ หรืออาจจะเป็นการที่ว่าเราไปทำบุญไหว้พระที่วัดนั้นวัดนี้แล้วเขามีเกณฑ์ว่าอุ๊ยวัดเนี้ยไปทำบุญนะ เดี๋ยวได้เลขเด็ดกลับมาประมาณอย่างเงี้ยคุณก็จะมีการบอกต่อให้คุณได้มีโชคลาภแต่ว่า ในที่นี้มาดามต้องบอกก่อนนะว่าโชคลาภของแต่ละคนน่ะมันมาไม่เท่าเทียมกันบางคนก็ทำบุญมากเขาก็ได้มากบางคนก็ทำบุญน้อยเขาก็ได้น้อยดังนั้นโชคลาภจึงมาจากการที่เรียกว่า เอ่อ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคน ถ้าเรารู้สึกว่าโอ๊ยฉันทั้งชีวิตฉันทำบุญมาเยอะเล่นเยอะได้ แต่ต้องดูที่ลางสังหรณ์คุณด้วยว่าคุณรู้สึกสังหรณ์ว่าจะถูกเยอะไหมถ้าไม่รู้สึกสังหรณ์ไม่ต้องเล่นนะคะตำแหน่งต่อมาวินาศวินาศการเสื่อมเสียการซ่อนเร้น เอ่อการศัตรูลับๆนะคะหรือการมีคดีความหรือการไม่สบายใจหรืออาจจะเป็นสิ่งลี้ลับที่จะเกิดขึ้นได้แปดศูนย์ แปดศูนย์ในที่นี้ก็บอกว่าศัตรูลับๆมีไหมมีทำอะไรได้ไหมทำได้เพราะศัตรูลับๆของคุณน่ะเป็นเพศเดียวกันแล้วมีพวกพ้องด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะอาจที่จะต้องระมัดระวังคนเพศเดียวกันให้มากๆเขาอาจจะเป็นศัตรูลับๆกับเราโดยที่เราไม่รู้ตัว ในแปดศูนย์บอกถึงการที่เรียกว่าเขาเป็นคนที่เกลียดแล้วเกลียดเลยรักแรงเกลียดแรงนะคะถ้าเกิดเราไปพูดหรือไปทำอะไรให้เขาไม่พึงพอใจเราพอเขาเกลียดแล้วเนี่ยเขาหาจังหวะหาเวลาที่จะกลั่นแกล้งเราทำให้เราเสื่อมเสียหรือทำให้เราถูกหลุดออกจากงานได้ ดังนั้นศัตรูลับๆมีแล้วถ้าถามถึงเรื่องศัตรูเปิดเผยล่ะศัตรูเปิดเผยมีเหมือนกันแต่ศัตรูเปิดเผยไม่ร้ายเท่าศัตรูลับๆนะศัตรูเปิดเผยเนี่ยเขาจะเป็นการที่เรียกว่าถ้าเขาจะทำอะไรเขาทำซึ่งซึ่งหน้าเลย ถ้าเขาไม่ทำเขาก็ไม่ทำเลย คุณจะรู้ว่าศัตรูเปิดเผยของคุณคือใครแล้วคุณก็พอเขาทำซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยมันมันสามารถ ทำให้เรารู้สึกได้ว่า เราจะต้องป้องกันตัวแต่ถ้าคนแอบทำแบบศัตรูลับๆเนี่ยคุณจะไม่รู้ตัวเลยว่าเขากำลังคิดร้ายหรือทำร้ายคุณอยู่นะคะ จบคำพยากรณ์ใครเห็นว่าศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนดูยังไงอ่านยังไงถึงได้ลึกซึ้ง สนใจเรียนกับมาดามได้นะคะมาดามเปิดสอนออนไลน์ค่ะไม่ต้องเดินทางมาหากันสามารถเจอหน้ากันทางออนไลน์ได้นะคะจะเปิดสอนเดือนกรกฎาคมยังไม่ได้กำหนดกำหนดวันมีคนเรียนตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปมาดามก็จะเปิดสอนแล้วนะคะใครสนใจเรียนสมัครเรียนมาได้ที่ไปสมัครเรียนได้ที่ Facebook ของมาดามค่ะ ไปสอบถามอุปกรณ์การเรียนว่าอุปกรณ์การเรียนบางคนอยากได้โดมิโนที่เป็นไม้แบบนี้หรือบางคนบอกไม่เป็นไรฉันใช้โดมิโนของเล่นก็ได้อันนั้นสุดแล้วแต่คุณแล้วก็ซื้อตำราไปอ่านดูแค่นั้นพอก็ได้นะคะ สำหรับใครที่สนใจเช็คดวงกับมาดาม ไปที่ Facebook ของมาดามค่ะ มาดามณัชคนอ่านดวง ทัก inbox ไปเช่นเดียวกันเลยค่ะ บอกว่ามาจาก YouTube มาดามมีส่วนลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าดูทั้งหมดนะคะ ส่วน เอ่อ เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าใครที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ฝากแชร์ออกไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และก็เป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ